สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ China Tech Ep หก นะครับ วันนี้ อี พี หก แล้วนะครับ จะพูดถึงยักษ์ใหญ่ของวงการ ไอ ที ในประเทศจีนนะครับ ขอเริ่มด้วย Baidu นะครับ หากใครไม่รู้จัก Baidu นะครับ ก็ต้องบอกว่า อธิบาย Baidu ง่ายที่สุด ก็คือเป็นบริการ Search Engine ก็คล้ายๆกับ Google นะครับ แต่ใช้งานได้ในประเทศจีน เนื่องจาก Google ไม่สามารถใช้งานได้ในประเทศจีนนะครับ ก็เลยทำให้ Baidu เนี่ย ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับ สิ่งสำคัญที่ทำให้ Baidu ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่การทำ Search Engine แต่ Baidu ทำบริการอื่นๆที่คล้ายๆกับ Google อย่างเช่น Baidu Map นะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้ใช้ Baidu Map ตอนที่ไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับ ก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ เนื่องจากประเทศจีนมีการแชร์ข้อมูล ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มของ Baidu บน Baidu Map เนี่ย อย่างเมืองหางโจวก็จะบอกว่า มีรถเมล์สายไหนผ่านไปตรงที่ที่เราอยากจะไปบ้างนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ และที่สำคัญถึงแม้ว่า Baidu เนี่ยจะไม่สามารถ แสดงผลในภาษาอังกฤษได้นะ เท่าที่ลองใช้นะครับ แต่ก็สามารถ search ด้วยภาษาจีนได้สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ โดยผมใช้ที่เมืองหางโจวก็ค่อนข้างประทับใจ ใช้ที่เซี่ยงไฮ้ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ มีการ launch feature เป็น navigation อย่าง เอ อาร์ ขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราหมุนทิศและเดินให้ถูกทางอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น บริการที่น่าสนใจนะครับ แต่ Baidu ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนแล้วเนี่ย สิ่งที่ Baidu ทำ มากเลยก็คือ การประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า Big Data นะครับ Baidu ก็ทำเรื่อง Big Data ได้ค่อนข้างดี และมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ Search นะครับ เรื่องการใช้แผนที่นะครับ และที่สำคัญ Baidu ยังทำ อุปกรณ์ที่คล้ายๆกับ Amazon Alexa นะครับ หรือ Google Assistant ที่เป็นลำโพงอัจฉริยะ นะครับ ซึ่งจะ เอามาทำในการต่อยอดธุรกิจในการทำ Voice Search นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า Voice Search เนี่ยกำลังจะกลายเป็น User Interface ต่อไปนะครับ หมายความว่าต่อไปถ้าคุณอยากได้อะไร คุณก็แค่พูดนะครับ พูดกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถืออย่างเช่น ตัว Baidu เนี่ย ก็ จะมีเหมือนกันนะครับ เรียกว่า Dual โอ เอส นะครับ ก็ เอาไว้ใส่ใน อุปกรณ์อย่างเช่นพวก Smart Assistant นะครับ Smart Speaker อย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็พัฒนาตัว โอ เอส ที่เป็นระบบปฏิบัติการของเขาขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่า Baidu เองเนี่ยค่อนข้างล้ำหน้าในแง่ของการทำ Research และการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Artificial Intelligence หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า เอ ไอ นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเนี้ย Baidu มีคนหนึ่งคนนะครับที่สำคัญในวงการ เอ ไอ ที่อยู่ใน ประวัติศาสตร์ของ เอ ไอ ยุคใหม่นะครับ ก็คือคุณแอนดรูอึ้งนะครับ ที่เคยทำงานอยู่ที่ Baidu นะครับ ก่อนที่คุณแอนดรูอึ้งจะออกไป อยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับ ทุกวันนี้ถ้า ใครอยากรู้เรื่อง เอ ไอ นะครับ ก็ ส่วนมากเขาก็จะแนะนำให้ไปอ่าน หรือว่าไปดู YouTube Channel ของคุณแอนดรูอึ้งนะครับ ซึ่งคุณแอนดรูอึ้งเนี่ยเคยอยู่ที่ Baidu นะครับ แล้วก็เป็นคนทำให้ Baidu เติบโต มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วตัว ซี อี โอ เองก็มีวิสัยทัศน์ในแง่ของการทำ เอ ไอ ซึ่งยังไม่ได้จบแค่ การทำ เอ ไอ สำหรับ คอมพิวเตอร์หรือการ Search นะครับ ทาง Baidu เนี่ยยังต่อยอดไปที่การทำ Autonomous Car นะครับ ซึ่ง Baidu มีระบบ Autonomous Car ที่กำลังทดลองใช้อยู่ และอยู่ในการ research ที่ชื่อว่า Apollo นะครับ เป็น โปรเจกต์ที่น่าสนใจมากในการที่จะสร้างรถยนต์อัตโนมัติขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า Baidu เองเนี่ยก็ เข้าแข่งขันนะครับใน area ของ เอ ไอ อย่างชัดเจนนะครับ รวมถึง ได้ลงทุนไปกับสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ทั่วโลกเนี่ย หลายสิบเจ้าเลยนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดคือประมาณ เก้าสิบ เจ้านะครับ จะเห็นว่า Baidu เป็น หนึ่งในยักษ์ใหญ่ของจีนที่ทรงอิทธิพลกับวงการ ไอ ที ของโลกด้วยนะครับ ก็ ตัว Baidu เองเนี่ยทุกคนอาจจะรู้จักเขาแค่ Search นะครับ หรือว่า Map เวลาเราไปเที่ยวประเทศจีน แต่จริงๆแล้วเนี่ย Baidu ยังมีความก้าวล้ำในเรื่องของการพัฒนา เอ ไอ มากๆนะครับ แล้วก็ กำลังขับเคี่ยวแข่งขันกับยักษ์ใหญ่อีกสองรายที่เราจะพูดถึงใน อีกสองตอนถัดไปนั่นก็คือ Alibaba และ Tencent นะครับ Baidu เนี่ยมองแล้วเนี่ยก็ แม้เขาจะทำ research เรื่อง เอ ไอ ค่อนข้างเยอะเนี่ย แต่เขาก็ยังต้องแข่งขันกับเจ้าอื่นนะครับ เนื่องจากธุรกิจของ Baidu เองเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้ต่อ เชื่อมกับ Ecosystem ใหญ่ๆ หรือว่าไม่ได้ลงทุนในหลาย industry มากนอกจากใน tech นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Baidu จะต้องขับเคี่ยวและแข่งขันกับ การ racing ทั้งในฝั่งของอเมริกาและ tech ในประเทศจีนด้วยกันเองนะครับ ซึ่ง Baidu คงจะต้อง พัฒนา พวก Smart Assistant มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Dual โอ เอส อย่างเงี้ยครับ ก็คงจะต้อง utilize มากขึ้นนะครับ อย่างในประเทศไทยเองเนี่ย ถ้าเราพูดไปเนี่ย คนจะใช้ Google เนาะ เพราะฉะนั้นคนก็จะไม่ใช้ Baidu นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่เรายังคิดกันอยู่เล่นๆในอนาคตนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่า Google กลับไปเปิด เพื่อ ให้ใช้งานในประเทศจีนอีกครั้งเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ซี อี โอ ของ Baidu เนี่ย เขาค่อนข้างมั่นใจมากนะครับ ว่าคนจีนจะยังเลือกของเขา ในการใช้งาน Search แต่ก็เราก็ยังไม่รู้นะแน่ๆนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่ง Google ได้กลับไปดำเนินการในประเทศจีนจริงๆเนี่ย Baidu จะ ยังครองเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่นะครับ และ Baidu เองเนี่ยก็ ต้องพูดตามตรงว่า แอนดรูอึ้งเคยอยู่นะครับ แล้วก็คนในวงการ tech ของที่อยู่ในประเทศจีนหลายคนเนี่ยเคยอยู่ใน Baidu นะครับ แล้วก็ออกไปอยู่ที่อื่นบ้าง อยู่ Silicon Valley บ้าง อยู่อยู่บริษัทอื่นบ้างนะครับ แต่ Baidu เนี่ยก็ยังคงเติบโตในแง่ของการเป็นผู้นำ ของ Artificial Intelligence ในประเทศจีนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า field เนี้ย เราคงจะได้เห็น การเชื่อมต่อ ใหม่ๆ และ use case ใหม่ๆ ของประเทศจีนที่อาจจะมาจาก Baidu ก็ได้ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลองติดตาม แม้ว่าเราจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ห่างไกลจังเลย Baidu อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ถัดไปเนี่ย เราจะมาขยับ ใกล้ตัวให้มากขึ้นกับ เทคจากประเทศจีนที่ เข้ามามีอิทธิพลใน Southeast Asia นะครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมเตรียมข้อมูลเกี่ยวข้องกับบริษัท Alibaba ไว้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตาม China Tech ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่พ้นจากการ ทำวิกฤตโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคน stay safe นะครับ แล้วก็ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันวันเสาร์หน้านะครับกับ China Tech อี พี เจ็ด นะครับ ก็ผมคิดว่าซีรีส์ของ China Tech เนี่ยคงจะจบที่ประมาณ อี พี แปด นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ Take care ครับ บ๊ายบาย